ความประสบผลสำเร็จทางการเงินเท่ากับวิธีคิดของเฮา เป็นหยังจึงเว้าแนวนั้น ถ้าหากว่ามื้อนี้เจ้าเป็นคนหนึ่งยังมีความคิดแบบคนจนชีวิตเจ้าก็จะติดแบบนั้น แต่ถ้าว่าเจ้าเป็นคนจน แต่เจ้ามีความคิดแบบ grow myself ว่าเออเป็นไปได้เป็นไปได้ เจ้าก็เป็นไปได้แม่นบ่คือมีทางหนึ่งที่เรามีความเชื่อว่าข้อยเติบโตขึ้นมาข้อยจะเป็นคนร่ำรวย ถึงแม้ว่าตอนนี้ข้อยจะอยู่ในฐานะครอบครัวที่ทุกข์ยากแต่ข้อยมีความเชื่อว่าข้อยจะร่ำรวย สุดท้ายเราก็ลงมือเฮ็ดเราก็ร่ำรวยแม่นบ่ตัวอย่างเช่นมื้อนี้เนาะลูซี่เติบโตกับคนหนึ่งที่เป็นฐานะธรรมดาธรรมดา แล้วเช่นตัวอย่างเช่นว่าพ่อแม่สั่งสอนว่าลูกเอ้ยเจ้าใหญ่ขึ้นมาหั้นนะเจ้าต้องเป็นอันนี้เท่านั้นเด้อลูซี่ก็มีความเชื่อแบบนั้น หรือว่าเขาจะว่าว่าลูกเอ้ยอันคนรวยหั้นนะเป็นคนบ่ดีเด้อคนรวยหั้นนะเขาเป็นคนแบบอ่าอิหยังแบบนั้นบ่ดี คือที่ทุกคนเคยได้ยินกันที่เขาเว้ากับคนรวยเนาะแล้วเขาจะมีความเชื่อว่า เออข้อยเป็นคนรวยมันบ่ดีแม่นบ่เขาก็เลยมีความเชื่อแบบนั้นเขาก็เลยแบบเออข้อยบ่อยากเป็นคนรวย เพราะฉะนั้นมื้อนี้พวกเราทุกคนลองเปลี่ยนวิธีคิดเนาะลูซี่ก็ได้ข้อคิดหลายอย่างเลยจากหนังสือหัวนี้ ก็เคยอ่านเป็นฉบับภาษาอังกฤษมาโดนแต่ก็ <laughs> ได้จะไอสนใจเนาะที่เราบอกเว้าหัวนี้แล้วก็ลูซี่ก็ไปหาซื้อมา แล้วก็ความจริงก็อ่านหัวนี้มาโดนแล้วแต่ก็บ่ค่อยเข้าใจกันทั้งนั้นก็ได้ถือว่าได้ความรู้หลายอย่างเลย แล้วลูซี่จะเว้าอันหลักๆของหัวนี้เนาะว่ามันเป็นประมาณใดแล้วก็จะเป็นข้อคิดเปลี่ยนชีวิตของหลายๆ คนเลย คือความคิดของเฮาหั้นนะสามารถเปลี่ยนชีวิตของเฮาได้ การปากเว้าก็คือกันเฮาเว้าแนวใดจิตของเฮาก็จะเชื่อแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามื้อนี้เจ้าเป็นคนหนึ่งที่อยากประสบผลสำเร็จในเรื่องการเงิน เฮาจะต้องศึกษาและคิดมีความเชื่อแบบนั้น ว่าข้อยสามารถเป็นไปได้ ถึงแม้ว่ามื้อนี้หั้นนะลูซี่อาจจะเป็นคนแบบยังบ่ได้ร่ำรวยอิหยังหลาย แต่เฮามีความเชื่อและเฮาลงมือเฮ็ดสุดท้ายก็เป็นไปได้แม่นบ่หนังสือหัวนี้ก็มีข้อคิดหลายอย่าง แต่ลูซี่ก็จะเว้ารวมๆเนาะส่วนผู้ใดที่แบบอยากลงลึกหั้นนะให้ทุกคนสามารถไปหามาเบิ่งได้เลยเด้อ